ถ้าเราจะถามว่าฤกษ์ดียามดีคืออย่างไร คำตอบคือทุกขณะที่เราประพฤติกายสุจริต กล่าววาจาสุจริต และประพฤติด้วยใจที่สุจริต ขณะนั้นก็คือฤกษ์ดียามดีนั่นเอง ดังพระสูตรตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเช้า เวลาเช้านั้นก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงนั้นก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกาย ประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นนั้นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย กายกรรมเป็นส่วนเบื้องขวา ความปรารถนาของท่านเป็นส่วนเบื้องขวา สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันเป็นส่วนเบื้องขวาแล้ว ย่อมได้ผลประโยชน์อันเป็นส่วนเบื้องขวา ท่านเหล่านั้นได้ประโยชน์แล้ว จงได้รับความสุข จงงอกงามในพระพุทธศาสนา จงไม่มีโรค ถึงความสุขพร้อมด้วยญาติทั้งมวล ดังนั้นเมื่อเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท มีสติ มีสัมปชัญญะ มีความเพียร ประพฤติกายสุจริต กล่าววาจาสุจริต และประพฤติด้วยใจที่สุจริต ขณะนั้นก็คือฤกษ์ดียามดีนั่นเองเหตุให้สุคติปรากฏคืออย่างไร คำตอบคือ การกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ อันเป็นกุศลนั่นเอง ดังพระสูตรตอนหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่า จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่าง ความสะอาดทางวาจามี4อย่าง ความสะอาดทางใจมี3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมี3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม จุนทะอย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกาย3อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามี4อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำส่อเสียด ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางวาจา4อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจมี3อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจอันไม่ประทุษร้าย เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริต จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจ3อย่าง จุนทะ เหล่านี้แล เรียกว่ากุศลกรรมบท10 จุนทะ อันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบททั้ง10ประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ พวกมนุษย์จึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี ดังนั้นเหตุให้สุคติปรากฏก็คือการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจอันเป็นกุศลนั่นเอง เราจึงต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท มีสติและสัมปชัญญะ พึงระวังอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น พึงละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว พึงเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และพึงรักษากุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป